อะไรนะฮะ
ไข่ตุ๋นทะเลเดือดค่ะ
โอ้ไข่ตุ๋นทะเลเดือดนะเอาทั้งชุดนะทะเลเดือดหนึ่งงานจัดไปก่อน วันนี้เรา จะมากิน อาหารมื้อเย็นที่ ตรงนี้ครับผม ตึกใบหยกอีกแล้วครับ วันนี้นัดเพื่อนมานะ นัดเพื่อนมากัน6 คน นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในนะครับผม โอ้โหนี้เราเจอเพื่อนแก่ๆแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน รอใครรออีกคนหนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งเดี๋ยว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดินเนอร์ ซีฟู้ดใช่ไหม เดี๋ยวจะไปซีฟู้ดกันนะครับข้างบนโอเคเขาบอกให้ไปทางนี้นะโอ้สาวสวยมาแล้วฮะสาวสวยโอเคทางนี้ทางนี้รู้สึกจะทางนี้แหละ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์แก้วกันนะ เราขึ้นมา
Of the city, where the most important residential areas in Bangkok are.
เสียวหัวใจโอ้คนนี้ เสียวนะ นี่เราขึ้นมา แล้ว
On a clear day, you can see far away beyond the Chao Phraya River
นี่ ดูความ สูง
to the Gulf of Thailand.
ขึ้นมาแล้วตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว
Thank you for your visit. Enjoy the magnificent view of the city, and we are looking forward to welcoming you back in our Baiyoke Sky Hotel in the near future.
แต่ฟ้าไม่ใสนะฟ้ามันมืดๆไป
PM ไง
ใช่ อันนี้ Airport Link ชั้น 77 เดี๋ยวเราไปต่อลิฟต์ขึ้นไป 84 ไปดูวิวนะ โอเคนี่คือชั้น 77สวยงามมาก หัวโขนเมื่อกี้อันนี้เกวียนนะเขาเอาเกวียนมาไว้ข้างบน โอ้มีพระด้วยนะ โอ้นี่สมเด็จพระพุทธจารย์โตด้วยพรหมรังสีนะครับ ใช่ นี่คือวิวฝั่งตะวันออกนะของกรุงเทพเดี๋ยวรีบขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่า เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่า นี่เรามาดูนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเสาเข็มเสาแรกมั้งนี่ตรงนี้ นี่เขาจำลองร้าน แบบสมัยโบราณนะมีจักรมีอะไรอันนี้วิวพระอาทิตย์วิวพระอาทิตย์ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามมาก นี่นะครับ โอ้งามจริงๆนี่สาวๆเขาจะถ่ายตึกสูงนะสุดยอดฮะนี่ เดี๋ยวเราก็ต้องมาถ่าย โอ้พระอาทิตย์งามอะตรงนี้ มาดูพระอาทิตย์ดีกว่าฮะ นี่คนมาชมพระอาทิตย์ตกดิน นี่เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะ บนชั้น 84 ของตึกใบหยกสวยงามมากครับ ความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เอาสาวๆเชิญนะสาวๆนี่เราจะมาเข้ากล้องกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาอวดเพื่อนๆนะ โอ้อันนี้ที่ตะวันตกภาพที่ตะวันตกดินเข้ากล้องสาวๆสวยสามสาวนะ กันหนุ่มหล่อโอเคสุดยอดจุดสูงสุด109 เมตร8ตึกชั้นที่ 84 ภาพที่สวยยามเย็น เราจะชมภาพยามเย็นภาพที่ตกดินนะสวย หลายมุมนะ ดูวิวหลายมุม อันนี้ฝั่งเหนือด้านเหนือของตึกใบหยกนะ ตรงนี้ก็จะมีจุด เช็คอินกันนะตรงนี้ โอ้มาดูสาวๆนะสาวๆกำลังสร้างภาพอยู่สวยๆเห็นไหม โอ้โหใครเนี่ยงามปะล่ำปะเหลือ โอ้ โหสาวสวย มาโอ้โหนี่เจอแล้วครับพระอาทิตย์ดวงมาเริ่มเครื่องครับ โอ้โหเนี่ยเรามาดูสาวๆกำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปอยู่เนาะโอ้นี่ใครมาขึ้นนี่ นะ เอามาขึ้นด้วยโอ้โห สาวๆกำลังเพลิดเพลินในการถ่ายรูปนะครับดูสวยๆ ดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะโอ้นี่ดูสารถีก่อนดูสารถีสุดยอดครับขับตุ๊กๆฮะ สั่งตรงมาจากเนเธอร์แลนด์นะฮะคนนี้ขับตุ๊กๆสุดยอดจริงๆโอ้ ขึ้นไปแล้วนะฮะขึ้นไปชั้น ก่อนหนึ่งก็เจอตำรวจกันเลยฮะ โอ้เจอผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ว อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น เหมือนเดิม ฝั่งนี้เราจะกินอาหารญี่ปุ่นนะ หาโต๊ะก่อนนะ โอ้นี่ของหวานนะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ ผลไม้ โอ้มีข้าวเหนียว มีผัดไทยด้วย โอเคเราได้โต๊ะของเราตรงนี้นะ นี่ก็น่ากินนะ เรามาดูอาหารก่อนนะ เราจะมาดูว่าเราจะกินอะไรดีดูอาหารก่อน โอ้นี่มีพิซซ่าด้วย พิซซ่า ไม่รู้เราจะกินอะไรก่อนนะขอเดินดูก่อน อันนี้เรามาดู อันนี้ก่อน โอ้ อันนี้มีกุ้งนะกุ้ง โอ้นี่กุ้งกินได้เลยหยิบได้เลยเนี่ย เขาถูกแล้วมีกุ้ง โอ้อันนี้ก็จะมี มาเซวีก่อนนะ ก็มีอะไรบ้าง โอเค โอ้มีหอยนางรมด้วยนะ โอ้หอยนางรมน่ากินนะน่ากิน โอ้มีไข่ตุ๋นด้วยโอ้มีกุ้ง อันนี้สลัดจ้ะสลัด สลัดนะจ๊ะสลัด สลัดจ้ะสลัด อันนี้ก็อะไรเนี่ย น่าจะ โอ้นี่มีเพลงด้วย โอ้โหเพลงเพราะ กินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ไข่ตุ๋นทะเลเดือดนะเอาสักชุดนะโอ้ว่าเป็นไง
เออน่าสนนะเนี่ย
โอเคน่าสนน่าสน
ไข่ตุ๋นทะเลเดือด
จัดไปฮะไข่ตุ๋นทะเลเดือดหนึ่งอันจัดไปก่อน จัดไปแล้ว มาแล้วครับเราได้แล้วครับไข่ตุ๋นทะเลเดือดนะโอ้โห ออเดิร์ฟนี่กินไข่ตุ๋นทะเลเดือดเขาบอกเลย เดือดจริงๆนะสุดยอดสุดยอดมันแซ่บมันเดือดตรงน้ำจิ้มนะ นี่เนื้อวากิวแล้วก็ได้มาแล้ว โหได้มาแล้ว นี่ จัดไปอย่าให้เสีย
ได้ค่อยมี
เนื้อวากิวนะ
แอร์ครับ โลก
โอเคเลยอ่ะ
ใช่เล็งอยู่เหมือนกัน อร่อยเหรอ
ไม่ต้องปรุงนะ
ไม่ค่ะเข้มข้นเหรอ
เยี่ยม
ดี มากกว่านี้
ตอนนี้เราจะมากินอาหารญี่ปุ่นนะกินอะไรดีโอ้เอา แซลมอนดีกว่าแซลมอนนี่ใช่ไหม หยิบได้เลยใช่ไหมโอเค ผมบอกว่าหยิบได้เลยฮะ เอาไปก่อนสักปั้นสักปั้น อันนี้สักอันหนึ่งเป็นพิธีนะ กินเยอะมันจะได้อิ่ม เอาแค่นี้ก่อน ขอถ่ายนี่สักหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวเอาญี่ปุ่นมาแล้ว ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะเราไปญี่ปุ่นมาแล้วครับ
ไปญี่ปุ่นกลับมาแล้ว
ไปฟูจิมาแล้วโอเค
เดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวเราตามไป
โอเคได้นี่ เนี่ย
วาซาบิจี๊ดอ่ะ
มันไม่ค่อยติดนะวาซาบิสักหน่อย
เห็นกาแฟน่ากินที่เจ๋ง แต่คงนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับแน่
ตอนนี้เราจะมากินซีฟู้ดก่อนนะ กินซีฟู้ดก่อน ตักน้ำจิ้มกันนะ ครับใช่ใช่น้ำจิ้มอันไหนอร่อย
อันนี้อร่อย
เอาอันนี้อร่อยกว่า เขาบอกว่าอันนี้อร่อยกว่าเรากินอันนี้ดีกว่านะ โอเค เราได้แล้วเราก็จะไปแล้วฮะ ไปนะครับเราได้ซีฟู้ดแล้วนะ นี่เราไประยองมานะโอ้โหไประยองมาแล้ว
นึกว่าไปพระประแดง
พระประแดงของหมดก็เลยต้องไประยองฮะไปซื้อที่ระยองเลยครับเราจะแกะกุ้งกินกันนะ โอ้โหเสียงดังกรอบเลยนะ แม่ กินกุ้งมันจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งตรงแกะนะฮะ ที่เราไม่อยากกินกุ้งเพราะว่าแกะเนี่ยครับ
อันนี้อะไรข้าวผัด
ตัวโตๆนะ เราจะกินคำเดียวอย่างนี้นะ นะ โอเค ปลาอะไรฮะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน yes โอเค นี่เรากินปลาแซลมอนนะ กินใส่สลัด ปลาแซลมอนจะกินสลัดหรือกินอะไรกันแน่เนี่ย มีสเต็กปลาอยู่ตรงกลางนะทีนี้ โอเคเราได้นะเราจะไปนะครับ เราได้มานะครับ สลัดปลาแซลมอน ได้ปลามาตัวหนึ่งแต่สลัดเต็มเลยโอ้โหอะไรเนี่ย ตอนนี้เรากินสเต็กปลาแซลมอนนะ แต่เราไปสลัดด้วยโอ้สลัดเต็มเลยนะ กินมะเขือแล้วนะ
สงสัยจะจบข่าวตอนนี้ละมั้ง แข็งเงา
ปลาแซลมอน
เดินยุ่ง
มื้อนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก กินทั้งน้ำตานะเพราะว่ามันอิ่มฮะ อิ่มจุกจนน้ำตาไหล
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมากอิ่มแต่ยังไม่ครบนะ
ธรรมดานะ
อิ่มแต่ยังไม่หยุด
เขาบอกว่านะกินยังไม่ครบเลยจะจุกแล้วครับ ตอนนี้เราเดินวนแล้วนะเราอิ่มจัดตอนนี้เราถ่ายทำอาหารแล้ว โอ้โหเราไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าตอนนี้จุกอิ่มมาก โอ้นี่ก็ผักไทยนะแต่เราก็ไม่ได้กินเราอิ่มนะ กุ้งนี้ตัวโตๆ แต่เราก็ ไม่รู้จะกินได้ไหมเพราะว่าไม่ไหวแล้วมันจุกจริงๆดูดิ อันนี้เราต้อง เบาๆกินแล้วตอนนี้ เราจะตบท้ายด้วยอาหาร หวานนะของหวานนะ โอ้โหสีสันน่ากินนะ ไปนะตอนนี้กินของหวานแล้วครับผู้ชายหวานๆก็ต้องคู่กับของหวานนะครับ
ชายหวานชาย
โอ้โห ตบท้ายด้วยของหวานนะ มีเค้กอะไรวะเค้กอะไร
เปิดเที่ยงใช่ไหมคะ ปิดตี 4ปิดตี
รสชาติใช้ได้นะ ขนาดเราอิ่มนะ ยังมีความอร่อยเลย เยี่ยม แล้วทางนี้เป็นไงบ้างฮะโอเคไหมยังโอเคนะ
อร่อยมาก
ทางนี้เขาบอกสู้ตายฮะ สุดยอดจริงๆ
ก็น่ารัก
โอ้โหดูวิวสวยไหมอลังฮะอลังการงานสร้าง ลมแรงก็แรงลมโอ้โดมไฟเสเนี่ยสวยไหม อันนี้นี่ กรุงเทพมหานครนะครับเราอยู่ยอดตึกใบหยกสูงสุด ดูวิวเมืองยามค่ำคืนสวยงามอลังการงานสร้างจริงๆนะครับผม